สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ แจ้งไว้เลยนะครับ ไลน์ ID 09541244443 แล้วก็อีก ไลน์ ID นะครับ saranrom888 นะครับ ติดต่อได้ทั้ง2 ไลน์ ID นะครับ ย้ำนะครับว่ายังติดต่อได้นะครับ ส่งรูปเหรียญกันเข้ามาทุกวันนะครับ ย้ำนะครับว่ายังติดต่อได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวขอแจ้งนิดนึงนะครับ บันทึกคลิปวันที่ 11 นะครับ 11 กรกฎาคม 2565 นะครับ ก็ผมบันทึกคลิปไว้ก่อนนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะได้ไปเผยแพร่ช่วงวันที่ 13 14 15 กรกฎาคมนะครับ เพราะว่าช่วงนั้น ผมไม่อยู่นะครับ ผมจะไปต่างจังหวัดประมาณ 3 วันนะครับ ก็เลยบันทึกคลิปไว้นะครับ ก็บันทึกคลิปวันที่ 11 นะครับ กรกฎาคมนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มารีวิวแล้วก็มาแนะนำให้ความรู้ด้วยนะครับ แล้วก็พร้อมทั้งประกาศรับซื้อด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะเน้นมาทางนักสะสมรุ่นใหม่ๆ หรือว่าท่านสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งมาติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับ หลายๆท่านไม่มีโอกาส ไม่ใช่ไม่มีโอกาส ไม่มีเวลากลับไปดูคลิปเก่าๆที่ผมทำไว้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ มาแนะนำให้นะครับว่าเหรียญกลุ่มไหนบ้างที่ผมรับซื้อนะครับ แล้วก็สำหรับสมาชิกเก่าๆก็มาอัปเดตกันนะครับ มาดูรายละเอียดกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ราคาก็มีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ จากคลิปก่อนๆที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าราคามันก็ต้องอ้างอิงจากราคาณปัจจุบันนะครับ ก็ เริ่มมาที่เหรียญบาทเลยดีกว่านะครับ เหรียญบาทที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับ อันนี้คือเน้นเหรียญที่เป็นเหรียญพศนะครับ เหรียญปีพศ เหรียญหมุนเวียนนะครับ ผลิตน้อยนะครับ เหรียญหมุนเวียนคืออะไร เหรียญหมุนเวียนก็คือเหรียญที่ผลิตมาใช้ในระบบหมุนเวียนจริงๆนะครับ แล้วก็เหรียญที่มันมีราคาก็คือเหรียญที่ผลิตน้อยนั่นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็นักสะสมรุ่นใหม่ๆ หรือว่าผู้ที่สนใจใหม่ๆ ก็ศึกษาได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่าผมก็พยายามอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆนะครับ ก็เอาอ้างอิงนะครับ คือ เอาที่ช่องผมรับซื้อเป็นหลักนะครับ ก็อยากขายช่องผมก็ดูคลิปรายการของช่องผมด้วยนะครับ เหรียญ1บาทนะครับที่รับซื้อก็มีเหรียญ1บาทปี29นะครับ นี่นะครับเหรียญ1บาทปี29 2529นะครับ จะมี2บล็อกนะครับ อันนี้คือ บล็อกช่อฟ้าสั้นนะครับ หลายๆท่านยังไม่รู้นะครับ มือใหม่ยังไม่รู้นะครับ เห็นไหมครับ ดูที่ช่อฟ้านะครับ เห็นไหมครับ ช่อฟ้าตรงนี้นะครับ อันนี้ช่อฟ้าสั้นนะครับ แล้วก็ช่อฟ้า เหรียญนี้ช่อฟ้ายาวนะครับจะยาวกว่านะครับเหรียญช่อฟ้ายาวจะมีราคาที่แพงกว่านะครับช่อฟ้าสั้นนะครับปี29นะครับจำไว้เลยนะครับปี29ช่อฟ้าสั้น ทางช่องผมรับซื้อเหรียญละ200นะครับแล้วก็ช่อฟ้ายาวนะครับ29ช่อฟ้ายาวช่องผมรับซื้อเริ่มต้นที่500บาท500 600นะครับ500 600 700แล้วแต่สภาพนะครับเพราะว่า ราคามันก็ไม่ได้สูงเหมือนเมื่อก่อนนะครับนี่นะครับไม่แน่นะครับอนาคตอาจจะราคาสูงขึ้นหรือลดลงอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ สถานการณ์ ความต้องการของนักสะสมด้วยนะครับราคาที่ผมรับซื้อก็จะอ้างอิงจากราคาในกลุ่มซื้อขายนะครับ นี่นะครับ ก็29นะครับ ที่เจอกันบ่อยๆนะครับแล้วก็ซื้อขายได้จริงนะครับซื้อขายได้เลยวันนี้นะครับช่อฟ้าสั้นนะครับ200ช่อฟ้ายาว500นะครับ เหรียญ2บาทเหรียญ2บาทที่ผมรับซื้อก็สีเงินก็มีแค่ปี2550นะครับแต่ว่าผม ไม่ได้หยิบตัวอย่างมานะครับ2550นะครับผมซื้อเหรียญละ6บาทนะครับแล้วก็มาที่เหรียญ5บาทเหรียญ5บาทผมรับซื้อปี46นะครับ นี่นะครับ ดูที่ปีพศนะครับ2546ราคารับซื้อเริ่มต้นที่300ถึง500บาทนะครับถ้าเป็นสภาพกลางๆนะครับผมก็จะซื้ออยู่เหรียญละ400ซึ่งที่ส่งมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญละ400นะครับ อันนี้สภาพสวยนะครับอันนี้คือไม่ผ่านการใช้งานนะครับเหรียญนี้ก็ซื้อไม่ต่ำกว่า500นะครับถ้าเป็นสภาพแบบนี้นะครับขอบเฟืองสวยๆแบบนี้นะครับ ผิวคมๆแบบนี้นะครับอันนี้ไม่ต่ำกว่า500นะครับถ้าเป็นปี46 UNC นะครับอันนี้คือเหรียญผมปกติเหรียญอ่ะถ้าเหรียญใหม่ๆอ่ะเขาจะไม่ใช้มือสัมผัสโดยตรงนะครับแต่คืออันนี้คือเหรียญที่ผม เอาไว้เป็นตัวอย่างผมไม่ได้ขายอยู่แล้วนะครับเหรียญนี้ก็เลยผมขออนุญาตใช้มือสัมผัสเลยนะครับ นี่นะครับก็สภาพสวยมากนะครับถ้าเป็นสภาพนี้ไม่ต่ำกว่า500บาทนะครับ นี่นะครับปี46แต่ว่าที่ผ่านมาที่ส่งมาก็เป็นสภาพกลางๆสภาพแบบผ่านใช้แบบเนี้ยนะครับก็จะอยู่ที่500 400บาทซื้อ400นะครับถ้าไม่ชำรุดไม่บินไม่โดนเจียนะครับเหรียญ5ปี46นะครับ นี่นะครับแล้วก็เหรียญ5บาทก็มี2ปีพศนะครับที่รับซื้ออันนี้คือหายากลำดับที่2นะครับชนิดของเหรียญ5บาทหมุนเวียนนะครับลำดับที่1ก็จะเป็นเหรียญ5บาทปีพศ2540นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ครับ5ปี40นะครับดูที่ปีพศเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า ต้องดูให้ดีๆนะครับเพราะว่ามีเหรียญดัดแปลงกันมาเยอะนะครับหลายๆท่าน ไปเห็นในกลุ่มซื้อขายที่ขายกันเหรียญละ 3,000 3,500 บ้าง 4,000 ก็ลองตรวจสอบให้ดีๆก่อนนะครับว่า เหมือนท่านเห็นเขาโพสต์ขายท่านลองไปอ่านคอมเมนต์ดูนะครับว่าเพราะแต่ละคอมเมนต์ที่เขามาโพสต์ขายมันจะมีแบบยังไงมีผู้รู้ ผู้ชำนาญจะไปคอมเมนต์นะครับว่าเหรียญเป็นยังไงว่าเหรียญสวยไหมเหรียญ ไม่แท้หรือเปล่านะครับก็คือต้องตรวจสอบดูให้ดีนะครับการซื้อเหรียญนะครับในกลุ่มซื้อขายก็ต้องดูด้วยนะครับ ก็ อันนี้ราคารับซื้อนะครับปี 40 ดูที่ปีพศนะครับ ราคารับซื้อเริ่มต้นที่ 4,000 บาทนะครับ ปี 40 นะครับเริ่มต้นที่ 4,000 บาทนะครับมาตรฐาน ร้านใหญ่ๆก็ประมาณนี้นะครับร้านใหญ่ระดับประเทศก็ประมาณ 4,000 เริ่มต้นนะครับยกเว้นสวยๆสวยๆก็ 5,000 6,000 นะครับ 7,000 นะครับแล้วแต่สภาพนะครับแต่ว่าไม่ต่ำกว่า 4,000 แน่นอนนะครับถ้าเป็นเหรียญ 5 บาทปีพศ 2540 นะครับเหรียญ 5 บาทผมซื้อ 2 ปีพศนะครับปี 46 กับ 40 นี่นะครับก็เน้นเลยคลิปนี้เน้นให้รุ่นใหม่เลยนะครับที่ยังไม่รู้ยังไม่มีความรู้เลยนะครับก็ หลักๆไปเลยให้เก็บหลักๆก่อนนะครับแล้วก็ ย่อยๆก็ยังมีอีกนะครับแต่วันนี้ขอเน้นหลักๆก่อนนะครับ ให้มือใหม่นะครับ นี่นะครับปี 46 นะครับ400จำง่ายๆ46 400 40 4,000 นะครับ 4,000 ก็คือไม่ต่ำกว่า 4,000 นะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญ10นะครับเหรียญ10 บาท เอาหลักๆเลยนะครับที่ผมรับซื้อก็มีปี 31 นะครับ เดี๋ยวเอาปี 41 ก่อนดีกว่านะครับ 41 นะครับเหรียญ10 บาทปีพศ 2541 นะครับหรือเหรียญ10 ปี 41 นะครับผมรับซื้อ เหรียญละ 80 ถึง 100 บาทนะครับ นี่นะครับเหรียญละ 80 ถึง 100 บาทนะครับสำหรับปี 41 นะครับแล้วก็ปี 42 นะครับก็ตอนนี้ก็รับซื้อเหรียญละ 20 ถึง 25 บาทนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมรับซื้อเหรียญละ 20 บาทนะครับ ก็คือลองซื้อดูนะครับเหรียญละ 25 นะครับ ถ้ามีก็ลองสอบถามกันมาได้นะครับปี 42 นะครับ 20 ถึง 25 บาทนะครับ ก็หายากนะครับที่ เหรียญ10 บาทอ่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ3อันดับที่ว่า ไม่ถึง ยังไงไม่ถึงประมาณ 900,000 เหรียญนะครับ 900,000 เหรียญก็เป็นเหรียญ10 ปี 41 นะครับ นี่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด 970,000 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะผลิต 60,200 เหรียญนะครับ ปี 42 ผมไม่แน่ใจว่าล้านนิดๆหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวถ้าข้อมูลเดี๋ยวนะครับ ปี 42 นะครับปี 42 ผลิต 1,030,000 เหรียญนะครับนี่นะครับก็อันนี้คือหลักๆเลยนะครับที่รับซื้อนะครับแต่ว่าปีอื่นๆก็มีรับซื้อนะครับปี 34 ปี 53 นะครับ ปี 43 ปี 44 อันนั้นก็เป็นย่อยออกไปนะครับแต่ว่าคลิปนี้มาเน้นให้นะครับ 31 41 42 นะครับ 31 สภาพผ่านการใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่หาค่อนข้างยากนะครับอันนี้ก็มีส่งมาขายหาค่อนข้างยากแต่ว่าก็มีส่งมาขายนะครับเหมือนเหรียญเนี้ยก็มีส่งมาครับเหรียญนี้ส่งมาจากพระนครศรีอยุธยานะครับก็น่าจะคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมปล่อยออกไปนะครับก็คือส่งเหรียญนี้มาขายนะครับเนี่ยครับสภาพนี้นะครับ ขาแว่นยังมีอยู่นะครับแบบนี้ผมซื้อ900นะครับ เนี่ยเหรียญละ900ราคาเรทราคา31ที่ผมรับซื้อ800 900 1,000นะครับเนี่ยถ้าเป็นสภาพเนี่ยผมซื้อ900นะครับเพื่อนๆปี31นะครับ เห็นไหมครับก็ใบหน้าพระพักก็ยังคมชัดอยู่นะครับ900แล้วก็มาดูถ้าสภาพแบบนี้นะครับไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับ อาจจะมีคราบบ้างไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือไม่ผ่านการใช้งานนะครับแบบนี้ผมซื้อเหรียญละพันนะครับ เริ่มต้นเหรียญละพันนะครับพัน 1,100คือซื้อได้นะครับก็ถ้าใครเจอหรือว่ามีแบบนี้ เบื่อแล้วไม่อยากเก็บแล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินนะครับก็ส่งมา สอบถามราคาได้นะครับถ้าราคาคุยกันโอเคก็ผมยินดีรับซื้อนะครับอันนี้ก็คือสภาพนี้ 1,000 นะครับ 1,000 1,100 นะครับ นี่นะครับ ปี31นะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพกันนะครับ นี่นะครับ สักครู่นะครับไฟมันดับโอเค นี่นะครับ ปี31นะครับ เริ่มต้นที่800ถึง 1,000 1,100 บาทนะครับถ้าเป็นสภาพนี้นะครับก็ลองส่งรูปมาดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญ10 บาทหมุนเวียนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขอพูดนิดนึงนะครับผมเคยทำคลิปออกไปนะครับรับซื้อเหรียญ1 บาท ปี62นะครับหลายๆท่าน ยังไม่เข้าใจนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับซึ่งผมก็พยายามทำคลิปอธิบายแบบค่อนข้างจะละเอียดแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องปี62ตัวนี้นะครับว่าคุณสมบัติที่ผมรับซื้อเป็นยังไงนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมใช้เวลานิดเดียวนะครับในการอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เหรียญตัวนี้นะครับไม่ใช่เหรียญปกติธรรมดานะครับเป็นเหรียญน่าจะผิดพลาดในกระบวนการผลิตหรือว่า เป็นเหรียญตัวเปล่านะครับเป็นเหรียญตัวเปล่าที่ยังไงที่แบบเนี่ยเหมือนเหรียญตัวเปล่าแบบนี้นะครับก่อนที่จะทำการผลิตเป็นเหรียญขึ้นรูปแบบนี้ น่าจะเป็นเหรียญที่มันมีความหนาผิดปกตินะครับพอเสร็จออกมาแล้วนะครับก็เลยได้เหรียญตัวนี้ปี62ซึ่ง ผมยังไม่เจอปีอื่นๆนะครับ6163นะครับผมก็เลยปี62มันพบเจอเยอะผมก็เลยมาทำรับซื้อเหรียญละ100บาทนะครับจนกว่าจะได้ตามจำนวนที่ผมต้องการนะครับตอนนี้ก็ยังรับอยู่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมชั่งให้ดูนะครับ น้ำหนักมันจะเกินมานะครับอยู่ที่ประมาณ 0.6 กรัมนะครับปกติน้ำหนักจะอยู่ที่3กรัมนะครับเพื่อนๆเนี่ยอันนี้คือเหรียญที่ผมรับซื้อนะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับต้องทำความเข้าใจแล้วก็ต้องดูคลิปนะครับแล้วก็ ผมอธิบายไม่ยุ่งยากนะครับน่าจะเข้าใจหลายๆท่านส่วนใหญ่เข้าใจนะครับ เนี่ยคือน้ำหนักมันเกินนะครับ ซึ่ง ไม่ได้มีการเติมเนื้อหรือว่าไม่ได้มีการใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นเหรียญที่แบบ เป็นเหรียญหนากว่าปกติครับเพื่อนๆ การดูด้วยสายตา บางครั้งอาจจะไม่แบบชัดเจนนะครับบางทีเราคิดว่าหนาแต่จริงๆแล้วน้ำหนักมันไม่ได้การตรวจสอบที่ชัดเจนนะครับก็คือต้องชั่งน้ำหนักนะครับ การตรวจสอบที่ชัดเจนก็คือต้องการคือการชั่งน้ำหนักแล้วมันก็เกิดคำถามตามมาว่า ไม่มีเครื่องชั่ง <laughs> ผมก็เข้าใจนะครับหลายๆท่านไม่มีเครื่องชั่งนะครับก็คือแบบ อันนี้นะครับคือผมขอพูดแบบไม่เชิงว่ายังไงอ่ะผมขออธิบายนิดนึงนะครับ การที่เพื่อนๆจะส่งเหรียญมาขายตรงเนี้ยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นคำแนะนำของผมนะครับเครื่องชั่งสามารถสั่งซื้อได้จากร้านออนไลน์ทั่วๆไปนะครับตัวเนี้ยผมซื้อไม่เกิน100 บาทนะครับ การจะเหมือนการที่เราจะขายของนะครับก็เปรียบเสมือนการลงทุนนะครับการที่เพื่อนๆ จะลงทุน อะไรสักอย่างนะครับเหมือนลงทุนค้าขายลงทุนขายเหรียญนะครับการที่เพื่อนๆจะส่งเหรียญมาขายนะครับเพื่อนๆจะมีรายได้นะครับถ้าเป็นเหรียญที่ใช่ การลงทุนเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการสร้างรายได้ตัวเนี้ยนะครับค่าจัดส่งรวมแล้วไม่ถึง150 บาทนะครับผมว่าเพื่อนๆที่สนใจในเรื่องเหรียญนะครับ น่าจะลงทุนตัวนี้สักหนึ่งตัวนะครับอันนี้คือผมแนะนำนะครับเพราะว่าการลงทุนอ่ะ มันย่อมมีอะไรที่แบบกลับมาอยู่แล้วนะครับถ้าเราตั้งใจจริงๆนะครับแล้วก็การได้มาซึ่งรายได้ ทุกอย่างนะครับมันต้องมีการลงทุนถึงเพื่อนๆจะไม่ลงทุนซื้อเครื่องชั่งเพื่อนๆก็ต้องลงทุนดูคลิป ลงทุนเสียเวลาดูคลิป นะครับเพื่อศึกษาอันนั้นก็คือการลงทุนเหมือนกันนะครับ เราอย่าเสียดายในสิ่งที่จำเป็นนะครับการลงทุนนะครับเพราะว่าผมคิดว่า เครื่องชั่งหนึ่งตัวสามารถซื้อได้นะครับแล้วมันคุ้มค่านะครับเพื่อนๆ ถึงไม่ได้ใช้แบบชั่งเหรียญอะไรแบบนี้เพื่อนๆอาจจะไปชั่งอะไรที่ละเอียดกว่านั้นทองคำหรือว่า อย่างอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเน้นจะมาสายเหรียญอ่ะ ผมว่าอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นนะครับ สิ่งที่จำเป็นที่จะต้องลงทุนนะครับนี่นะครับ น้ำหนักจะเป็นแบบยังไงส่วนสำคัญเลยนะครับในการตรวจสอบ คุณสมบัติของเหรียญนะครับว่ามันเหรียญแท้หรือเหรียญปลอมนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับตัวนี้ ยอมนะครับต้องลองลงทุนดูนะครับเพื่อนๆสักหนึ่งตัวนะครับไม่เกิน150 บาทนะครับตามเว็บค้าขายออนไลน์ทั่วๆไปนะครับแอปพลิเคชันนั่นแหละ Shopee Lazada อะไรพวกนั้นนะครับลองเข้าไปดูนะครับนี่นะครับก็อันนี้ผมก็คือมาแนะนำนะครับให้เพื่อนๆได้รู้แล้วก็ได้เห็นมุมมองนะครับว่าการที่เราจะได้มาซึ่งอะไรสักอย่างอ่ะเหมือนผมมาทำช่อง YouTube เนี่ยผมลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับผมไม่ใช่เหมือนบางคนมาเห็นว่าโอ้ยมันทำรับซื้อมันซื้อได้ง่ายๆเลยซื้อมาเหรียญนึงแล้วก็ไปขายกำไรอันนั้นเพื่อนๆยังไม่ได้เห็นตอนที่ผมลำบากตอนที่ผมพยายามปั้นช่องตั้งแต่ไม่มีคนดูตั้งแต่คนติดตามไม่ถึง10คน ตรงนั้นเพื่อนๆไม่ได้มองเพื่อนๆมามองตอนที่ผมอยู่ตรงจุดนี้แล้วนะครับอันนั้นคือสิ่งที่ผมลงทุนมาด้วยเวลาด้วยสมองด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับทุกๆอย่างมันมีการลงทุนนะครับเพื่อนๆคือแบบมันเป็นอะไรที่มันเป็นสัจธรรมอยู่แล้วนะครับเราอยากได้ผลตอบแทนเราต้องลงทุนนะครับเราอยากขายเหรียญเราต้องลงทุนดูคลิปนะครับศึกษา เราอยาก มีเครื่องชั่งนะครับเราก็ต้องลงทุนซื้อนะครับเพื่อที่จะได้ตรวจสอบเหรียญถ้าเหรียญมันใช่เราเอามาขาย <coughs> เราได้กำไรแน่นอนนะครับ1เหรียญผมซื้อเหรียญละ100เพื่อนๆกำไร99บาทนะครับถ้าเพื่อนๆมี10เหรียญผมซื้อ 1,000 นะครับกำไร990นะครับก็อยากให้มองเป็น step step นะครับเพราะว่า <coughs> สิ่งที่ผมมานำเสนอ มันมีความเป็นไปได้นะครับผมไม่ได้มาขายฝันไม่ได้มาแบบ หลอกลวงให้ดูคลิปนะครับเนี่ย ผมซื้อมาทั้งนั้นอ่ะเจอเองแค่เหรียญ2เหรียญนะครับ เนี่ยถ้าเป็นเหรียญตัวเนี้ยซึ่งถ้าผมเจอเพื่อนๆที่อยู่กับเหรียญที่หาเหรียญมาขายผมอ่ะก็มีโอกาสเจอเหมือนกันนะครับเพื่อนๆแค่เนี่ย ลงทุนนะครับหลายๆท่านมาคอมเมนต์บอกไม่มีเครื่องชั่งน้ำหนัก ผม <laughs> ต้องขออภัยนะครับผมต้องซื้อเครื่องชั่งแล้วส่งไปให้ท่านหรือเปล่าแบบนั้นหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่นะครับ ลงทุนสักนิดนึงนะครับเพื่อสร้างรายได้ของท่านนะครับผมก็มาแนะนำแล้วก็มาพูดคุยนะครับไม่ได้มาแบบ พูดไม่ดีหรือว่าอะไรนะครับคือผมพยายามอธิบายให้เข้าใจนะครับผม สาระสำคัญที่ผมเน้นน่ะคือความเข้าใจถ้าเราเข้าใจที่ถูกต้องเข้าใจเหมือนกันเข้าใจตรงกันนะครับอะไรก็มันจะไปได้เร็วเลยนะครับไม่เสียเวลาเลยนะครับนี่นะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้พูดยาวเลยนะครับกับเหรียญที่ ผมมาทำคลิปแนะนำนะครับแล้วก็ขอพูดเรื่องเหรียญคลิปเหรียญตัวนี้ที่ผมทำออกไปนะครับซึ่งก็ได้รับความนิยมแบบ มีคนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากแล้วก็ทักมาสอบถามผมนะครับซึ่งบางครั้งผมก็ยังตอบคำถามไม่หมดนะครับก็ผมมาอธิบายเลยนะครับว่าเนี่ยตัวเนี้ยเครื่องชั่งเนี่ยมันสำคัญมันราคาไม่สูงนะครับ ยอมลงทุนนะครับ ท่าน ไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบนะครับก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับกับ Saranrom Coin Channal นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ